นางสาวลัดดาวรรณแสงทัพ ปัจจุบันอายุ 54 ปี จบการศึกษาสูงสุด ศิลปศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2537 ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ 2 สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพัฒนาการอำเภอระดับชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม รวมเวลาราชการนับถึงปัจจุบัน 28 ปี 8 เดือน โดยมีปณิธานในการทำงานคือ จะมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เต็มกำลังความสามารถ ด้านการครองตน เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากและอุปสรรคที่เกิดขึ้น หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ใช้จ่ายอย่างประหยัดแต่ไม่ให้ขาดแคลน วางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะตลอดเวลา ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชาด้วยความจริงใจ ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายด้วยความเต็มใจและเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติตนตามคุณธรรมของศาสนา มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ลุ่มหลงอบายมุขทั้งปวง มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการ เข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจและบำรุงศาสนาในเทศกาลสำคัญ ร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอ ดูแลครอบครัวบุพการีให้มีความสุขตามฐานะของตน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกว่าเมื่อมีโอกาสและช่วยเหลือสังคมตามโอกาส ด้านการครองคน ยึดหลักการทำงานเป็นทีม โดยให้ความสำคัญกับทุกคนในทีมเท่าเทียมกัน มีการแบ่งงานความรับผิดชอบให้ตรงกับความถนัด ให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ สร้างการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ บริการผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ มีไมตรีที่ดียิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง สุภาพ ยึดประโยชน์ส่วนรวม แก้ไขปัญหาโดยให้หลักเหตุผล ยึดหลักสังคหวัตถุ4คือ ทาน การเสียสละ ปิยวาจา การพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานจริงใจ อัตถจริยา การช่วยเหลือด้วยความจริงใจ สมานตตา การวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ด้านการครองงาน ยึดหลักค่านิยมองค์กรของกรมการพัฒนาชุมชนมาใช้ในการปฏิบัติงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ งานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายต้องเสร็จทันและบรรลุวัตถุประสงค์ การสร้างพันธมิตรในการทำงาน โดยการสร้างมิตรกับภาคีเครือข่ายในการทำงานทั้งภาคราชการและเอกชน กลุ่มองค์กรเครือข่าย ผู้นำชุมชน การบริหารงานตามหลัก 4M 2IT คนมีคุณภาพ งบประมาณเพียงพอ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือครบ บริหารจัดการดี มีข้อมูล เพิ่มพูนเทคโนโลยี มีการประชาสัมพันธ์การทำงานอย่างสม่ำเสมอ สร้างการรับรู้แก่บุคคลอื่น มีความเที่ยงธรรมในการปฏิบัติงาน คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นึกถึงประโยชน์ของทางราชการและประชาชนเป็นอันดับแรก มีการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน การปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว มีความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส มีความรับผิดชอบ ตรวจสอบได้ สร้างความรู้ความเข้าใจแก่บุคลากร น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมองค์การ เป็นหลักในการดำรงชีวิต และการปฏิบัติงาน ยอมรับให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ประชาชน กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ยึดหลักความมีศักดิ์ศรี ศักยภาพ ทำงานด้วยจิตสาธารณะ มุ่งมั่นเป็นที่พึ่งของผู้ใต้บังคับบัญชา ประชาชน และองค์กรชุมชนด้วยความชอบธรรม ไม่เลือกปฏิบัติและถูกต้องตามกฎหมาย ตลอดระยะเวลาในการรับราชการได้มุ่งเน้นแนวทางในการทำงานโดยยึดหลักการทำงาน ครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้เกิดงานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมในพื้นที่ ดังนี้ ปีงบประมาณ 2564 ผลงานชนะเลิศระดับประเทศ กับกิจกรรมการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเลิศระดับประเทศ จากการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงประจำปี 2564 ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีผลสำเร็จอาทิ เกิดศูนย์แบ่งปันธนาคารเมล็ดพันธุ์ ที่เป็นแหล่งแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าผักให้กับคนในชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่น มีกิจกรรมปันรักปันสุข เป็นการแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้ง ผักสวนครัวอาทิตย์ละ 1 ครั้งทั้ง 13 หมู่บ้าน ทุกครัวเรือนมีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารเพื่อบริโภคในครัวเรือน ทุกหมู่บ้านมีศูนย์เรียนรู้ด้านอาชีพ ผักพร้อม ไก่พร้อม ไข่พร้อม หมูพร้อม ปลาพร้อม เห็ดพร้อม บัวแดงพร้อม แมลงพร้อม กบพร้อม เมล็ดพันธุ์พร้อม และตลาดแห่งน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ที่สามารถศึกษาดูงานและเป็นแบบอย่างได้ ปีงบประมาณ 2565 ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชนะเลิศตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม ผ่านมิติด้านความมั่นคง มิติด้านความมั่งคั่ง และมิติด้านความยั่งยืน โดยมีกิจกรรมเด่นที่เป็นรูปธรรมคือ มีศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ณ สวนคงแสงบ้านป่าโพ หมู่ที่ 10 ตำบลนาภู เปลี่ยนพื้นที่นาเป็นพื้นที่ปลูกหญ้าแพงโกล่า จนเกิดกลุ่มอาชีพปลูกหญ้า มีเครือข่ายจำหน่าย สามารถสร้างรายได้จากการจำหน่ายหญ้าเข้าสู่ตำบลนาภูปีละกว่า 3-4 ล้านบาท มีแปลงผักปลอดภัยที่แต่ละหมู่บ้านจัดสรรที่สาธารณประโยชน์หมู่บ้านให้ประชาชนปลูกผักครบทั้ง 17 หมู่บ้าน และได้รับหนังสือรับรองการทำผักปลอดภัยจำนวน 3 หมู่บ้าน 4 แปลง มีถนนสายวัฒนธรรมทั้ง 17 หมู่บ้าน มีถนนกินได้ทั้ง 17 หมู่บ้าน เกิดศูนย์เรียนรู้ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ด้านทุนชุมชนคือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านหนองบัว หมู่ที่ 17 ตำบลนาภู ชาวบ้านรวมกันฝากเงินและนำเงินไปพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต นำผลกำไรไปจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกเต็มรูปแบบ สามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ แก้ไขปัญหาความยากจน และสามารถวางแผนชีวิตได้ตามความใฝ่ฝันของครัวเรือน และได้รับรางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองบัว หมู่ที่ 17 ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม
กับผมนายไพฑูรย์เกียรติแก้วเกลี้ยงนายอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับท่านพัฒนาการอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดสารคามท่านลัดดาวรรณแสงทัพนะครับท่านเป็นผู้ที่ ปฏิบัติงานให้เกิดผลดีแก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอยางศรีสุราษฎร์อย่างมากนะครับในด้านบริหารงานเป็นผู้มีความตั้งใจมีความเสียสละ ในการปฏิบัติงานโดยเฉพาะการบูรณาการร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆท่านเป็นผู้ที่สามารถบูรณาการร่วมมือให้เกิดผลดีกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับในด้านของการบริหารงานบุคคลท่านเป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาแล้วก็ของพี่น้องประชาชนซึ่งนำมาซึ่งความร่วมมือในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีนะครับในปีที่ผ่านมาท่านสามารถปฏิบัติงานได้รับรางวัลระดับจังหวัดหลายรางวัลนะครับอาทิเช่นรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขรางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดนอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายนะครับท่านเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะรับการยกย่องชมเชยในการปฏิบัติงานครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอยางศรีสุราษฎร์โดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่คอย สนับสนุนส่งเสริมนะครับให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ตำบลนาภูนะครับและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้ มีบุคลากรที่ดีและก็มีคุณภาพที่คอยสอดส่องดูแล แล้วก็เข้าใจเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะนะครับพัฒนาการอำเภอท่านหัวหน้าลัดดาวรรณแสงทัพนะครับซึ่งท่านก็จะได้เสียสละเวลานะครับปฏิบัติหน้าที่กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับหรือวันธรรมดาท่านคอยที่จะเข้าตรวจติดตาม หมู่บ้านต่างๆตลอดจนกลุ่มอาชีพต่างๆจนทำให้พี่น้องในพื้นที่ตำบลนาภู สามารถที่จะเข้าใจแล้วเข้าถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เอามาปรับใช้จนเกิดประโยชน์ที่แท้จริงนะครับจนสร้าง กลุ่มชุมชนและก็กลุ่มอาชีพในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณ กรมการพัฒนาชุมชนที่มีบุคลากรที่ดีที่มีความสามารถนะครับเข้ามาพัฒนาชุมชนจนเป็นที่ประจักษ์และขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายสุวรรณบุญสงกาผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนหาดหมู่ที่ 12 ตำบลหัวข้างน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับหัวหน้าลัดดาวรรณแสงทัพนะครับแต่ก่อนท่าน ได้ดำรงตำแหน่งนะครับ พัฒนาการอำเภอเกษตรวิสัยท่านมีความเป็นคนที่มีความจริงจังมุ่งมั่นกับงาน ในหมู่บ้าน นะครับมีวิสัยทัศน์นะครับก้าวไกลนะครับ รู้ว่าบริบทหมู่บ้านจะพัฒนาไปยังไง ในส่วนของโพนหาดก็สำเร็จก็เพราะท่านที่ชี้แนวทาง ไม่ว่าในการพัฒนาในว่าการพัฒนาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆท่านเป็นคนชี้นำในการพัฒนาหมู่บ้าน ครับผม